โอเค วันนี้ผมกับเค้กนะครับ เราจะไปเที่ยวที่
ญี่ปุ่น
Let's go. <laughs> What? โทรศัพท์หล่นนี่เค้กอยู่นี่ คือที่มาของทริปนี้นะครับ มันต้องย้อนกลับไปวันเกิดของผมนะครับ คือเค้กได้นัดเพื่อนๆผมมาทานข้าวกัน แล้วก็ surprise วันเกิดผมตามปกตินะครับ แต่ของขวัญที่ surprise ผมมากที่สุดเลยนะครับ คือของเค้กนะครับ
มีขวากับซ้ายเอาอะไร
เอาซ้าย เฮ้ย ไปญี่ปุ่นเหรอ มีอีกเหรอ ฮะ ไปดูคอนเสิร์ต Oasis เหรอ ฮะทำจริงไปดูคอนเสิร์ต Oasis เนี่ยมาก่อนมาก่อน โอ้
ก็มีมือซ้ายมือขวาอ้าวเลือก
เอาแล้วครับ
เอามือขวา
อ้าวก็ไปใช้ที่ญี่ปุ่น
โอ้ย
เต็มที่
เงินเท่าไหร่ unlimit
Unlimit เอาละ
พูดเลยนะครับว่าทริปนี้แฟนผมเปย์หนักมาก ไม่ใช่แค่ตั๋วไปญี่ปุ่นกับตั๋วคอนเสิร์ต Oasis นะครับ แต่ยังมี surprise อีกมากมายที่ผมช็อกมากๆเลย ตอนนี้เราถึงที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับ
ใช่เดี๋ยว you รู้อะไรไหม I surprise ตั๋วเครื่องบิน you ใช่ไหม แล้วก็ตั๋วคอนเสิร์ต you ใช่ไหม I ก็ยังมี surprise อีกอย่างหนึ่งด้วย
ใช่เหรอ surprise อะไรอีกเนี่ย
ยังไม่บอก
โอ้โห
เดี๋ยว you จะรู้เอง
ไม่เคยมีสาวเปย์มาก่อนเลย ไม่ใช่แบบว่า surprise ออกไปแบบกลับบ้านอะไรเงี้ย
ไม่เพิ่งบินมาถึงเองจะกลับบ้านได้ไง <laughs> you ไม่บินไกลไป
อะไรเนี่ย คนเขาแบบงงว่าเราทำอะไรกันเนี่ย
you ปวดตาก่อน
โอเค
นี่มือขวากับมือซ้าย
เอามือขวาแล้วกัน คืออะไรอ่ะกุญแจ
กุญแจรถ Supra
คุณป้าไหน
น่ารัก
อยู่แล้วเรากระเป๋าจะใส่ยังไงวะ
เออว่ะเอานั่งเบาะหน้า
<laughs> โย่เจ้ารถไม่ดูเลย
ไม่มีอ่ะ
แล้วยูขับได้เหรอ
ใช่ ขับได้ชิว
ว่าตบเว้ยเอี่ยว
ว้าว
bro รู้ว่ามันคือฝันของผู้ชายเลยรู้ป่ะในการที่แบบได้ขับ JDM ที่ญี่ปุ่นเนี่ย
ขับเลยไหมล่ะ
ขับเลยดิเปิดไหนวะ
เราต้องทำการเรียนรู้กับรถใหม่ ได้แล้ว
มันปิดประตูโดนไหมเนี่ย
ไป let's go
โอเค ต่อไปรถเรา Let's go ไปกล้องหล่น หนุกอะ
งั้นเดี๋ยวเรามาสลับขับกัน
แต่นี่แรงนะ เมื่อกี้แบบว่าเหยียบแบบไม่มีบูสคันนี้มีโทโบด้วย วูด ตอนนี้แบบว่าเค้กเขาจะพาผมไปกินแบบอะไรนะ
ไม่รู้ มาแบบไม่
โอ้ดูแถว โอ้โห ไปเลยไปจบ
3 days.
คือร้านมันอยู่ข้างในอะรอมันเป็นชาติแล้วดูแถว แถวคือแบบคนเยอะมาก ลองกินกัน
เป็นไง
ยังไม่ได้กินเลย
เอาเหรอ
อร่อยนะ ใช่มันอร่อยนะ
มันไม่เหมือนทงคัตสึทั่วไปอ่ะ
เป็นไง เดี๋ยวครัวเขาเล็กมาก เติมหน่อย Morning Shot
ตอนบ่าย 2:45
นี่นะครับเราจะไปขับรถเล่นกันต่อระหว่างเรากำลังจ่ายเงินนะครับมีคนแบบมองรถเราด้วยดูดิ
เขารู้จักไง
โอเคตอนนี้แบบสลับรถกันแล้วนะครับ
เอ้ยซูเปอร์ขับง่ายกว่าไหมพี่
ใช่ไอ้บอกแล้ว
คันนั้นแข็งๆหน่อย
เจ๊ รถแม่งเท่มากอยากได้มีไว้ขับในกรุงเทพอ่ะเอาจริงๆนะเพื่อนๆได้ feel แบบว่าขับ JDM นี่คือแบบฝันเลยอ่ะโหต้องขอบคุณมากที่ทำให้ฝันได้เป็นจริงในการได้ขับรถ JDM ในญี่ปุ่นนะครับในตัวเมือง Tokyo
She's got a sister, and God only knows how I've missed her. And on the palm of her hand is a blister.
นี่ครับรถเรา สองคันหูย หล่อจัดเป็นไง
ขับรถเท่มาก
คนมองเยอะ
คนมองเยอะ เพราะว่าเป็นผู้หญิงขับใช่
แบบฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเห็นเป็นผู้หญิงขับด้วยฮะ
ใช่เพราะว่ากระจกใสกิ้งเลยไปดูดิ
โคตรเท่
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าส่งตรงจากฮ่องกงมาญี่ปุ่น เราจะโดน scam หรือเปล่า
บ้าไม่ scam หรอกซื้อตั๋วยังแพง นี่อะไรเนี่ยแผ่นแปะสิว
นี่เขาขาย20,000 เยน เราซื้อมา30,000 กว่าเยน
Resale
The next
คืนนี้ออกมาเดี๋ยวเราวันนี้มี plan ว่าจะไปดู Oasis นะครับคือวันนี้แล้วก็เลยแบบออกมาขับรถเล่นกันก่อนอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยล้อฟรีล้อฟรี บูธมันมาแล้วล้อมันฟรีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย <laughs> เฮ้ยแม่งดึงมากนะเนี่ยคันเนี้ย ระหว่าง NSX กับ Supra ชอบอันไหนมากกว่ากันเค้ก
ชอบ Supra เพราะว่ามันขับสบายกว่า
ชอบ Supra มากกว่า
ใช่ อันนั้นมันจะพวงมาลัยหนักๆ แข็งๆ ข้างล่างจะแน่นๆอ่ะ แต่ว่าคันนั้นคนทักเยอะกว่านะ คนแบบ เหมือนแบบสาวขับสปอร์ต โอ้ หัวติดเบาะเลย
โอเคตอนนี้เราก็ถึง
นั่งเลย
Tokyo โดมนะครับ ตอนนี้คนใส่เสื้อแบบ Oasis เต็มเลย
เยอะมาก
นี่จะเป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ไอได้ดูคอนเสิร์ตเมืองนอกเลย เหมือนกันปะ
ครั้งแรกของไอเหมือนกัน
โอ้ยดู stadium เขาใหญ่มากอะ Oasis มาแล้ว
ไม่ใช่
<laughs> อยู่ในตั๋วอะไรมาเนี่ย
อาจจะเป็นแบบว่าศิลปินของญี่ปุ่นไง ล็อกไฟเลอร์ไม่ใช่
ไอ้มันเลย
เรียกน้ำย่อยเรียกน้ำย่อย
Oh my god ขนลุก
ยืนกันหมดเลยอะทุกคน
Well, thank you very much. Champagne Supernova, we love you.
Fucking go! Walking down the hall, faster than the cannonball. Where were you?
While we were getting high. Someday you will find me caught beneath the landslide in a champagne supernova, a champagne supernova. 'Cause people believe that they're gonna get away for the summer. But you and I will live and die. The world's still spinning round, we don't know why.
พี่มี plan อะไรอยากทำไหมเดี๋ยวไอจะพาทำ
มันไม่รู้เลยอะ
เฮ้ย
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 ไอ้เหี้ยมันมาได้ไงอะ
อย่าให้กูต้องล่ายังไม่ถึงฤดูกาลเดี๋ยว ร้องไงร้องไง
อะไรวะเนี่ย เฮ้ย
ญี่ปุ่นจ๋า
Let's go.
ไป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 ข้ามไม่ได้ โอเค โอ้ go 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 go. Rabbit rabbit ว้าวว้าวว้าวจบแล้ว ไม่กล้า
วันนี้เราแบบทำให้เขาโดนจับ ต้อนรับโอมมาญี่ปุ่นนะครับโดยการมาดูเมด
อะไรอ่ะ
อ่ะนี่เหา
No, นี่ไทย yeah YouTuber yeah บอกว่าให้ถ่ายแต่ข้างล่างครับ
คืออะไรข้างบนห้ามข้างล่าง
อ๋อโอเค
ผมไม่บอกให้ถ่ายแต่ข้างล่าง
ไม่ใช่ก็ถ่ายถ่ายหน้า
เขาบอกว่าอยากได้แบบได้ feel ชุดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยโอเค
โอเค I want to sing a song with you.
No.
Can he dance? Can he dance?
No.
Okay, no.
Okay. Sorry, sorry.
เขาเหนื่อยกับโอมแล้วอ่ะเขาเหนื่อยกับโอมแล้วอ่ะ
Do you know 48 group?
อ่ะ AKB48.
Yeah. She used to be a member.
Yeah.
はい恋するจุนคิว
<laughs>
Let's go ริมิ
กระบะ เมื่อกี้เขาบอกว่าวิธีเรียก maid ที่นี่เว้ย
เออ
คือต้องเมียวเมียว
เอาเดี๋ยว
เมียวเมียว
ทำท่าด้วยทำท่าด้วย
เมียวเมียว
บอกไอ้สัตว์รอก่อนเขาบอกไง
ไอ้สัสนะ
Okay, let's do together. 萌え萌えキュン。Okay. 3, 2, 1. 萌え萌えキュン。
โอ้โหไอ้พลังไฟ ชอบไหมชอบไหม
ชอบดิ
ให้พี่เก๊กเต้นให้ดู
สรุปบิลนะครับ ชาอูหลง2แก้ว น้ำส้ม3แก้ว กับไอติม1ถ้วย2,100นะครับ
คำปลายไง
วันนี้นะครับเราได้คืนรถแล้วนะครับ NSX กับ Supra ใช่ไหมเพราะว่าโอมมาใช่ไหมแต่อันเนี้ยต่อไป plan ต่อไปนะครับ ผมได้เช่านะครับ Toyota Land Cruiser Prado เพราะว่าเราจะไป road trip กันนะครับ ขับรถลงใต้กันนะครับ พูดเลยว่า episode ต่อไปนี่มันแน่นอนด้วย ก็เดี๋ยวติดตามดูตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ ไปละ
มีคนร้องไห้ด้วยแหละ
สุดยอดมาก ขอบคุณมากนะโย รู้ป่ะจุ๊บหน่อย